ตับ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  มาแล้วมาแล้วครับเจ้า ข้าเจ้าเป็นสาวเมืองอีสาน สวัสดีครับสวัสดีครับพระก้อนพระก้อน ม่วงโลไล่เงาะโลไล่บักเฉียบโลไล่บักเล็บแมวโลไล่ <laughs> มาแล้วจ้ามากับ อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องเฉาก๊วยชากังเบีย <laughs> เฉาก๊วยชากังเบียนะจ๊ะวันนี้สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังทยอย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 เข้ามานะจ๊ะ <laughs> วันนี้พามาที่เฟสหนึ่งนะจ๊ะวันนี้ก็จะไลฟ์สดหลายหลังหน่อยเนาะก็ทนดูทนฟังกันก็แล้วกันเธอ <laughs> สำหรับคนบ้าบอคอแตกอย่างฉัน <laughs> วันนี้พามาดูบ้านไซส์ S นะจ๊ะบ้านไซส์ S พิเศษเลยนะจ๊ะราคา สองแสนห้าหมื่น นะคะงามบัลลัมบัลเลือกแล้วนะจ๊ะเธอรับรองข้างในนี่ perfect น่าอยู่น่านอนน่าอาศัยน่าทำกิจกรรมก็แล้วกัน <laughs> บ้านหลังนี้ ใช้รถขนย้ายแค่คันเดียวคันเดียวนะจ๊ะไม่ได้ใช้ครึ่งคันใช้คันเดียวนะจ๊ะ สำหรับบ้านหลังนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น นะจ๊ะราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น สั่งทำเลยสั่งทำเลยความยาวอยู่ที่เกือบเจ็ดเมตรเลยนะจ๊ะประมาณเจ็ดเมตรเลยไม่ต้องเกือบเลยเจ็ดเมตรเลย <laughs> ไม่ต้องเกือบเลยจากเสานี่จนไปถึงเสานู่นเจ็ดเมตรจากเสานี่ไปถึงตรงเนี้ยด้านด้านหน้ากว้างก็อยู่ที่สามเมตรไม่รวม texture ถ้ารวม texture ยื่นคงยื่นข้างตรงที่ระเบียงนั่งเล่นที่เราทำไว้ยาวๆให้เนี่ยก็ สี่เกือบสี่เมตรเลยโอ้ใหญ่ยาวคนลำบาก <laughs> แต่ก็คนไป เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าบ้านด้านหน้าบ้านบ้านพวกนี้ผมบอกแล้วว่าจะมี ตัวค้ำ ออกแบบให้มันเป็นคล้ายๆเหมือนบ้านทรงไทยหน่อยแต่ให้มีกลิ่นไอบ้านทรงไทยแต่ก็ให้มันเป็น modern ประมาณนี้สวยงามสีวินเทจเลยตัวเนี้ยสีน้ำตาลสีน้ำตาลเลยนะจ๊ะไล่เฉดสีสามระดับเลยสีน้ำตาลสามระดับเลยแล้วก็หน้าบ้านก็จะเป็นเป็นระเบียงในตัวหน้าบ้านก็คือมีเสา ด้านหน้าสวยงามหนาปึ๊กๆเลยก็มีม้านงม้านั่งเดี๋ยวผมพาเดินดูรอบบ้านเลยแล้วกันก่อนจะขึ้นไปดูบนบ้านกันว่ามันจะเลิศเลอ perfect ขนาดไหนนะจ๊ะเธอ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้วอิตาเบียมาแล้วเป็นไงอันนี้เห็นไหมความยาวกินเนื้อที่เนาะเฉพาะเสาถึงเสาก็เจ็ดเมตรเลยไม่ชายคงชายคาไม่ได้รวมครับไม่ได้รวมถ้ารวมชายคาแล้วโอ้โหเกือบแปดเมตรเลย ใหญ่ใหญ่คุ้มทั้งยาวทั้งใหญ่ <laughs> ทั้งน้ำตาลทั้งรอโอ้ยจังแม่นเนาะจังแม่นเนาะบ้านถูกใจ ป้าผัวสะบอแล้วมาอยู่บ้านกับอายผัวบ่เราใจบ่มีบ้านงามให้อยู่ <laughs> อยากทราบราคาบ้านโดมค่ะสองชั้นโอ้ยยังไม่ได้ทำขายจ้ะปีหน้านะจ๊ะ <laughs> ยังวิจัยอยู่จ้ะ <laughs> ยังไม่ได้ทำขายจ้ะทำให้แต่ตัวเองคนอื่นไม่ทำให้หรอกจ้ะ <laughs> อ่ะด้านหลังก็โอ้โหสวยมากดูแท็กจง texture มันเห็นไหม เปลืองเปลือง เนี่ยอันเนี้ยอันนี้ก็เป็นระเบียงยาวไปเลยนั่งเล่นนั่งไฟนั่งรอคนนั่งทำนู่นทำนี่หรือจะวางกระถางต้นไม้ตุ๊กตุนตุ๊กตาก็แล้วแต่เธอข้างบนก็จะเป็นอ่านี่เห็นไหมอ่า step สองชั้นโอ้ยคนหา คนโทรหาเยอะมากเลย ครับไลฟ์สดอยู่ครับคุณเหมยครับเดี๋ยวไงโทรกลับคุยกันเนาะครับผม ครับครับ อ่าเห็นไหมต่อเลยลูกค้าโทรมา <laughs> ลูกค้าที่สั่งบ้านแล้ว ครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังด้านหลังก็ยื่นห้องน้ำมาอีกเห็นไหมบอกแล้วยื่นห้องน้ำถอยมันมาอีกเห็นไหมก็ห้องข้างในผมจะเน้นให้มันกว้างๆใหญ่ๆอ่าใช้สอยได้ประโยชน์ใช้สอยแบบเต็มที่เลยประมาณนี้อันไหนยื่นได้อิตาเบียก็ยื่นเนี่ยด้านหลังเห็นไหมด้านหลังก็เราพยายามทำให้สวยบ้านหลังนี้ก็มีอ่าหนึ่งห้องนอนเลยห้องโถงใหญ่เลยแล้วก็จะมีเซตเคาน์เตอร์ซิงค์แล้วก็มีห้องน้ำในตัวแล้วก็มีชุดระเบียงหน้าบ้านเลยเป็นบ้านเดี่ยวใช้รถขนย้ายคันเดียวนะจ๊ะเธอ โอ้โหด้านนี้ไม่รู้ยื่นอะไรเนี่ยตู้ซ่อนนักศึกษาเนี่ยนักศึกษาเนี่ยนักศึกษาสาวต่อไปฉันจะไม่มีแล้วตู้ซ่อนนักศึกษาฉันจะมีตู้ซ่อนเด็กมหก <laughs> เอามันอายุลงไปทีละนิดทีละนิดน้อยลงน้อยลง <laughs> แปลว่าตู้ก็จะน่าจะยัดเข้าไปได้เยอะอะไรประมาณนี้ครับก็ด้านนี้ก็ texture ไม่ต้องห่วงครับด้านหลังก็ยังมีไม้ค้ำทอเนี่ยไม้ค้ำทอไม้ค้ำทอไม้ค้ำทออ่าไม่ใช่ไม้นะเหล็กค้ำทอ <laughs> พูดผิดก็ สวยเลิศตรงนี้ด้านหลังผมก็ยังเหลือพื้นที่ให้เนี่ยยังปูกระบงกระเบื้องไว้นั่งเล่นเวลา โกรธกับเมียก็ลงมานั่งเศร้าหงอยสร้อยรัก <laughs> อยู่ด้านหลังก็ได้ประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่ผมยื่นออกมาไม่ให้กินเนื้อที่ในห้องประมาณนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นด้านข้างเลิศเลอ perfect เหมือนเดิมแล้วจ้ะเธองานของอีฉันน่ะงานของอีฉันบอกได้เลยนะจ๊ะว่าเลิศ เป็นไงอ่ะต้องถอยมาเยอะเลยกว่าจะได้ ถ่ายรูปบ้านได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะจะกดก็กดไม่กดก็แล้วแต่เธอฉันไม่ได้ซีเรียส <laughs> ฉันไม่ได้ซีเรียส ที่อื่นเขาว่าช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยแชร์เขาไปหน่อยนะจ๊ะจะได้นู่นได้นี่โอ้โหไม่ต้องแชร์ก็ได้ของฉันนะก็แล้วแต่เธอแล้วแต่น้ำใจไมตรีมิตรภาพที่สวยหรูโก้เก๋ของเธอก็แล้วกัน <laughs> โอ้เลิศดูด้วยภาพกันแล้วกันครับขี้เกียจอธิบายแล้ว <laughs> เพราะว่า พยายามทำบ้านให้มันสวยสุดๆนะจ๊ะเธอสุดๆไปเลย อันนี้ก็จะเป็นระเบียงด้านหน้านี่ครับอันนี้ก็จะเป็นม้านั่งยาวๆครับหัวเสาแบบหนาๆปึ๊กๆเลยถ้าใครอยากขึ้นไปดูบนบ้านต้องมีหัวใจให้อันนี้ต้องกด ต้องกดทุกคนนะจ๊ะเธอดูของฉันแล้วจ่ายค่าหัวใจมาด้วยนะจ๊ะจ่ายค่าหัวใจมาด้วยนะจ๊ะไม่ใช่ดูแต่ตานะจ๊ะ <laughs> กดมาเลยหัวใจรัวๆเลยครับคนละดวงคนละดวงคนละครึ่งดวงก็ได้ถ้ามันมีกดครึ่งดวงก็กดไปเลยครึ่งดวง <laughs> รับรองมัน perfect ดูขนาดฝ้าเพดานก็ยังสวยเลยนะจ๊ะเธอค่าเข้าชมนะจ๊ะกดหัวใจค่าเข้าชมนะคะจดหัวใจมาด้วยนะจ๊ะเธอไม่ซื้อไม่ว่า <laughs> แต่อย่าว่าฉันขี้เหร่ <laughs> อ่ะโอ้โหมามาเป็นละลอกเลยมาเป็นละลอกเลยยังกันน้ำป่า <laughs> อ่ะ ก็ดูคร่าวๆพอเป็นสังเขปแล้วเนาะก็ถามว่าบ้านไซส์ไซส์ S ตัวเนี้ยพิเศษเนี่ยสองแสนห้าโคตรคุ้มเลยมันใหญ่โตอโลโกอลังการเลยแล้วจ้ะเธอมโหฬารมโหรี <laughs> อ่ะขึ้นบนบ้านเลยแล้วกันนะจ๊ะขึ้นบนบ้านก็อุ้ยชอบชอบฉันชอบตรงนี้เนี่ยฉันทำแบบ เผื่อพื้นที่ไว้เธอข้างบ้านเนี่ยแบบยาวๆเลยเธอจะไปทำอะไรก็ได้ก็แล้วแต่เธอเธอจะเล่นท่าบนนี้ก็ได้ <laughs> ขึ้นมาก็เนี่ยหมานั่งแบบสี่สิบเลยคนอ้วนๆตูดใหญ่ๆดากใหญ่ๆนั่งได้สบายเน้นนั่งได้เป็นสิบ รับรองมันมานั่งไม่พัง <laughs> อันเนี้ยมานั่งด้านหน้านะครับมานั่งด้านหน้าก็ยาวเอกเขนกเลยยาวไปเลยเนาะยาวไปเลยพื้นใหญ่ๆเลยสี่สิบเห็นไหมตูดใหญ่ๆเน้นตูดใหญ่ๆนะจ๊ะตูดเล็กๆอย่ามานั่งเอาแต่ตูดใหญ่ๆมานั่ง <laughs> ข้างบนก็ฝ้าหลุมอ่าฝ้าไม่ใช่ฝ้าหลุมฝ้าปกติวิ่งคิ้วก็สวยงามมากเลยจ้ะเนี่ยอ่ะโอเคเข้าไปดูในตัวบ้านกันบ้านหลังนี้ก็คือปูกระเบื้องนะคะน้ำหนักของบ้านหลังนี้นะจ๊ะถ้าไซส์ S พิเศษนะจ๊ะสิบตัน สิบตัน รถยนต์สิบคันอะสิบตันเข้ามาดูในบ้านกันว่ามันเลิศไหมโอ้โหสวรรค์ลำไรเลยเธอ ดูดิดูสีครีมดูพื้นดูพื้นก่อนโอ้โหเลิศเลิศกระเบื้องก็เลิศ โอ้โหดูเข้ามาในตัวบ้านแบบอบอุ่นมากเลย ดูฝ้าหลุมโอ้โหเธอเอ้ย มิตรภาพแน่ๆเลย <laughs> งามบ่จ้ะงามบ่จ้า <laughs> มาแล้วอีตุ๊ดมาแล้วอีตุ๊ดซี่เบียร์มาแล้วนะจ๊ะบ้านก็เลิศเลอ perfect ห้องก็โอ้โหปูเขากระเบื้องข้างบนข้างล่างเลยนะจ๊ะเธอไอ้กระเบื้องตัวนี้เนี่ยลูกค้าไม่ได้เลือกนะอิตาเบียจะเป็นคนเลือกเซตให้ตรงนี้ตรงนี้เป็นงานแถมฟรีนะจ๊ะเนี่ยข้างบนเนี่ยเธอไม่ได้เลือกฉันเลือกเองนะจ๊ะเธอถ้าเธอบอกเออไม่ชอบเธอต้องซื้อเอาเนี่ยถ้าเธอจะให้เปลี่ยนลายเธอต้องซื้อเอานะทีเพราะว่าฉันเพิ่มเติมให้เพราะว่า เฉพาะปูบนปูล่างนี่ก็หมดหลายตังค์แล้วตัวนี้ปกติมันก็จะมีแต่วอลแล้วก็ทาเฉดสีเฉยๆแต่ตัวนี้กระเบื้องกันเปื้อนนี่เป็นงานที่ตะเบียแถมนะลูกค้าไม่มีสิทธิ์นะจ๊ะบอกไว้ก่อนเลยฉันจบ interior มา ฉันจะรู้ดีว่าเอาสีไหนเข้ามาตัดลูกค้าเลือกกระเบื้องลายนี้ฉันก็เอาลายนี้เข้ามาตัดให้มันซอกันเห็นไหมมันก็จะดูสดสวยถ้าถ้าลูกค้าเลือกหมดผมบอกเลยบ้านไล่ทำไทย <laughs> บ้านมันจะไม่เข้าเซตกันเพราะว่าลูกค้าไม่ได้เรียนมาเหมือนผมเออพูดตรงๆเลยผมเรียนจบผมจบ ออกแบบตกแต่งภายนอกภายในจบสถาปนิกมาจบ interior มานะครับผมก็จะทำบ้านให้สวยออกมาอย่างนี้สวยไหมล่ะสวยไหมล่ะเลิศไหมล่ะเลิศไหม น่าเห็นไหมตัวเนี้ยสวยมากเลยอันนี้เต็มใจให้นะจ๊ะลูกค้าอย่าติติงมา <laughs> แถมให้ฟรีนะจ๊ะแถมให้ฟรีนะจ๊ะบ้านต่อไปนี่ built-in มีแต่เลิศๆทั้งนั้นเลยล่ะจ๊ะถามว่าน่าอยู่น่าอาศัยไหมน่านอนน่าขยำน่ากระปู้น่ากระปี้นะชิกกระปู้ไปเลยนะจ๊ะเธอ หล่อนว่ามันสวยไหมล่ะมันสวยไหมล่ะเออบ้านไซส์ S นะเนี่ยบ้านไซส์ S ห้องใหญ่ๆโถงๆเลยเธอจะเอาเตียงห้าฟุตหกฟุตก็แล้วแต่เธอเนี่ยเห็นไหมสวยไหม สวยไหมการวิ่งคงวิ่งคิ้วขอบก็เป็นขอบคิ้วก็เป็นสีขาวฉันก็ใช้ใช้ลายแล้วก็ใช้สีทาภายในตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นวอลถามว่าห้องมันก็เออมัน soft เข้าหากันกับลายกระเบื้องเนี่ยเห็นไหมทำให้ห้องดูโดดเด่นดูสวยงามดูคลาสสิกดูแบบสบายตาสะอาดตาเธอเอาไปอยู่เอ้ยเธอไม่อยากหนีออกจากบ้านหลังนี้เลยฉันบอกไว้ก่อนเลยนะจ๊ะเธอเสร็จเรียบร้อยแล้วฝั่งตรงนี้ผมก็ทำเป็น โอ้ยไม่ใช่ผมอีฉันน่ะอีฉันก็ <laughs> อีฉันก็ทำเซตเคาน์เตอร์ sink ให้มันเต็มพื้นที่ตรงนี้เลยน่าจะอยู่ที่เมตรห้าสิบเลยนะจ๊ะเธอ ตรงนี้ก็เอาไว้ล้างหน้า <laughs> ไม่ใช่ล้างถ้วยล้างจานล้างขนมล้างกะปิล้างอู้ล้างได้หมดแล้วจ้ะเธอโอ้กะปิมันล้างได้ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็เป็นบานเลื่อนสไลด์นะจ๊ะเธอระบายอากงอากาศข้างล่างก็จะมีตู้ซ่อนกิ๊กหนึ่งใบให้นะจ๊ะเธอนี่ก็ปูกระเบื้องเรียบร้อยเลยจ้ะ นี่ปูกระเบื้องข้างล่างให้เรียบร้อยเลยนะประมาณนี้ถ้าหนูมาอยู่เนี่ยหมดทางออก อ่ะนี่ครับประมาณนี้เนี่ยเคาน์เตอร์เนี่ยก็อันฝั่งทางนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะจ๊ะห้องน้ำห้องน้ำเสร็จแล้วเราก็เหลียวมองไปครับโอ้โหกว้างมากเลยดูฝ้าหลุมดูรวมๆดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน โอ้โหเสียงมันก้องเวลาอยู่ในห้องเวลาอยู่ข้างนอกผมร้องเพลงถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือ บัฟฟาโลฉี่ใส่สังกะสีอะแต่เมื่อฉันเข้ามาในห้องนี้เสียงฉันเนี่ย เบิร์ดอาย <laughs> พี่ตูนก็อาย ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินโอ้โหเสียงฉันน่ะเหมือนเสียงสวรรค์เลย <laughs> เข้ามาในห้องแปลว่าเวลานอนก็ต้องนอนแบบสวงสวรรค์ชั้นเจ็ดไปเลยนะจ๊ะเธอเพราะว่าห้องมันสวย <laughs> ชมตัวเองชมไปเถอะชมยังไงก็ชมได้อ่ะเนี่ยตู้สั้นนักศึกษาสาวปีสองนะจ๊ะเธอใบเบอร์ใหญ่ใบเบอร์เลอร์เลยจ้ะประตูเหมือนประตูตู้นี่เท่ากันเลยกับประตูบ้าน <laughs> เอาให้มันใหญ่ๆเห็นไหมยัดเข้าไปยัดเข้าไปห้องก็กว้างเลยนี่เห็นไหมโอ้โหเธอจะใส่ อะไรเธอจะแขวนเสื้อพงเสื้อผ้าก็โอเคเลยยัดข้าวยัดของได้สบายเลยตู้ใหญ่ๆนี่ตัวตัวนี้นะตรงนี้ก็เป็นเซตขึ้นเคาน์เตอร์อ่ะมาดูห้องน้ำเนี่ยมุมมุมมุมตรงนี้ด้านหลังมันก็จะกว้างๆหน่อยอันนี้ก็จะเป็นมุมห้องน้ำปกติห้องน้ำนี่มันจะเพิ่มขึ้นมาอีกกระเบื้องแผ่นหนึ่งตรงนี้ ผมถอยมันลงไปข้างหลังไม่ให้กินเนื้อที่เยอะเห็นไหม ห้องน้ำก็จะได้กว้างๆใหญ่ๆเลยนั่นคือการเอาใจใส่นะจ๊ะเธอไม่ใช่ว่ามีแต่หวังจะเอาเงินเอาเงินได้เงินได้เงินไม่ทำอะไรให้ลูกค้าเพิ่มเติมขี้หนีขี้เหนียวขี้ตะหนีขี้เหนียวนี่ไม่ใช่อีบีเดียถ้าเป็นอีเบียเนี่ยเลิศ อะไรเปลืองๆอีตาเบียให้ <laughs> นี่ประมาณนี้ห้องน้ำโอ้โหเลิศเลอเลยค่ะห้องน้ำห้องน้ำก็สวยหรูงามตาผมใจจริงผมอยากทำห้องน้ำให้ลูกค้าสองคูณสองเมตรแยกโซนเปียกโซนแห้งแบบโดยสิ้นเชิงนะแต่ถ้าลูกค้าอยากได้แบบนั้นก็เสียพื้นที่นิดนึงก็แล้วกันอีตาเบียอยากทำคอนเซ็ปต์แบบนั้นให้ประมาณนี้ก็ใครอยากได้แบบไหนก็จัดมาเลยอีตาเบียออกแบบให้ได้ค่ะก็อุปกรณ์ จะ พัดลมดูดอากาศน้ำองน้ำอุ่นช่องทรงช่องแสงนะคะแล้วก็ มันแรงดีน่าจะได้นวดเหมือนนวดหน้าไปในตัว อ่ะต่อต่อเน็ตหายเมื่อกี้นี่เน็ตหายอ่ะห้องน้ำเนาะอยู่ที่ห้องน้ำสวยงามอีกแล้วค่ะถ้าบ้านพี่เสร็จเรียบร้อยไลค์ให้ดูด้วยนะ อยู่แล้วจะเธอ <laughs> อยู่แล้วไลฟ์อยู่แล้ว <laughs> โอ้โหห้องน้ำแบบอาบน้ำได้สามคนสบายเลยสบายบื้อปูกระเบื้องสวยงามจนสุดฝ้าเพดานกระเบื้องก็แบบเงาวับจับตาความละเอียดละออในการลงยาแนวกระเบื้องก็เข้าคงเข้าคิ้วได้แบบสดสวยสดสลวยหมดจดเลยนะจ๊ะเธอไม่ให้เธอตำหนิฉันได้นะจ๊ะเธองานมหาขั้นเทพ รับรองบ้านคุณคุณภาพดีแน่นอนผมพยายามจะใส่ใจให้มากที่สุดนะครับสำหรับบ้านแต่ละหลังแต่ละหลังที่ใช้งานที่ลูกค้าจะเอาไปใช้งานนะครับประมาณนี้เรารับสร้างบ้านนะครับเราไม่ได้สร้างบ้านขายก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับที่สมเด็จโมเดิร์นโฮมออกจากห้องน้ำมาโอ้ห้องน้ำกว้างใหญ่โอ้โถงดูดิตะเบียอยู่มุมนี้เห็นไหมเนี่ยยืนอยู่นี้คิดดูว่าจะยืนอยู่ได้อีกกี่คนอ่ะ นี่ออกมาจากห้องน้ำแล้วก็มานี่เลย นี่ห้องก็ตรงกว้างดู สวยสวยงามสง่าเลยนะจ๊ะเธอคงเห็นชัดกันดีเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับที่สมเด็จโมเดิร์นโฮมนะครับ โอเคนะครับอ่ะโอ้สวยงามสวยงามแน่นอนนะจ๊ะเธอ แสนห้าแล้วก็สองแสนห้าสองแสนห้าไม่มีลดสักบาทมีแต่แถมเพิ่มเติมให้มันใหญ่ยิ่งขึ้นนั่นคือ ของสมเด็จโมเดิร์นโฮมฝ้าหลุมก็โคตรโคตร ดูหนาปึ๊กๆเลยฝ้าหลุมอิตาเบียทำฝ้าหลุมบ้านให้ลูกค้าไม่เหมือนกันซักหลัง บอกนะอิตาเบียทำแบบนี้ให้อีกหน่อยลืมทำใหม่ดีกว่าออกแบบใหม่ดีกว่าเออประมาณนี้โอ้ยกระเบื้องอันนี้ ข้างบนก็มีข้างล่างก็มีเห็นไหมครับเห็นไหมดูแล้วมันแบบ ขาวใสบริสุทธิ์นะจ๊ะเหมือนเด็กม หกจบใหม่ๆ <laughs> ชอบ ชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย อ่ะเป็นไงบ้างครับเดี๋ยว วันนี้น่าจะไลฟ์ต่อฝั่งเฟสสอง <laughs> ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับบ้านไซส์ S พิเศษตัวนี้ราคา สองแสนห้าหมื่น หลังใหญ่หลังเบลเลอร์รับรองคุ้มค่ากับเงินที่คุณเสียไปรับประกันงานตั้งยี่สิบปีนะครับ มีลูกค้าไปส่งบ้านแล้วก็โพสต์บ้านโพสต์ใบรับประกัน ในเฟซของลูกค้าอุ้ยลูกค้าก็แนะนำเพื่อนๆทีนี้เพื่อนๆก็ไปดูโอ้โหมีใบรับประกันด้วยเหรอตั้งยี่สิบปีแน่เออนั่นแหละก็คือลูกค้าได้บ้านได้บ้านไปตั้งแล้ว happy โพสต์รูปบ้านโพสต์รูปรูปใบรับประกันให้โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ทำแบบนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งเรามีความซื่อสัตย์และจริงใจในการผลิตผลงานนะครับประมาณ หลับ ประมาณนี้ก็ได้สินค้าดีๆได้ ตัวบ้านที่มันเป็นพรีเมียมเนี่ยก็ผมว่าลูกค้าอุ่นใจอ่ะผมบอกไว้เลยลูกค้าได้รับใบรับประกันจากเราลูกค้าโพสต์ข้อสุดท้ายไอ้ถ่ายใน เฟซบุ๊ก ของลูกค้าด้วยนะว่า รับซื้อบ้านคืนเขารับซื้อบ้านคืนด้วยนะ <laughs> เออก็รับซื้อคืนสิจ้าเธออยู่ไปเลยฉันบอกเลยว่าบ้านที่ฉันสร้างอยู่ฉันจะสร้างให้เธอไม่อยากขายใคร <laughs> ไม่อยากขายคืนอ่ะเออประมาณเนี้ยแต่ฉันก็อยากรับอ่ะเออ อ่ะฝากไว้ด้วยนะครับอัครสถานบ้านไม่มีที่ดินจะให้ก็คือที่สมเด็จโมเดิร์นโฮมเราเดี๋ยวคุณได้ดูบ้านไซส์ M ต่อไปนะครับสองหลังนะครับเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดต่อนะครับฝากไว้ด้วยนะครับที่สมเด็จโมเดิร์นโฮมเฟสหนึ่งอยากมาก็เข้ามาดูกันได้เลยนะครับที่นี่ครับมีบ้านให้ดูเป็นร้อยๆหลังเลยเออเยอะมากเลยเธอถ้าเธอไม่ขี้เกียจเดินก็เธอมาเดินเลยเยอะมาก อันนี้ก็ยังไม่ไปส่งบ้านสองหลังที่อยู่ตรงตรงนี้ <laughs> ตรงนี้กับตรงนี้หายไปแล้วผมกลับมาจากจากกรุงเทพบ้านหายไปแล้วไม่ได้ไลฟ์สดเลย <laughs> วางเปล่าเลยวางเปล่าเลยอ่ะโอเคครับสองแสนห้าดีขนาดนี้ถูกขนาดนี้แข็งแรงขนาดนี้รับประกันขนาดนี้รับซื้อคืนขนาดนี้เธอยังไม่อยากได้อยู่อีกเลยจ้าเธอมาสั่งฉันนะจ๊ะมาสั่งฉันบ้านไซส์ S เนี่ยคิวไม่ยาวได้บ้านปีหน้าแน่นอนครับได้บ้านปีหน้าปีหกสี่แน่นอนครับปลายปลายกลางไม่ปลายปีกลางกลางปีประมาณนี้ถ้าบ้านไซส์ S ตัวนี้นะครับอ่ะฝากไว้ด้วยนะกันครับเดี๋ยวเจอเจอกันอีกละลอกหนึ่งนะจ๊ะเธออย่าเพิ่งหนีไปไหนนะจ๊ะเธอขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันหยุดนะครับวันสุดท้ายก็ขอให้ทุกคนมีความสุขก็แล้วกันนะครับยิ้มแก้มปีทุกวันนะครับเวลาตื่นนอนออกมารวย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 พูดเลยรับรองชีวิตจะดีชีวิตจะดีครับประมาณนี้ฝากด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ